สวัสดีครับ วันนี้ Purim Pro Shop นะครับ <coughs> อ่าวันนี้เสียงไม่ค่อยมีไม่สบายนะฮะ ก็วันนี้นะครับมีล้อเทิร์นเข้ามาใหม่นะครับล้อแท้ P1 นะครับขอบ สิบหก นะฮะกว้าง เจ็ด ออฟ สี่สิบสาม นะครับล้อชุดนี้เป็นล้อลูกค้าเทิร์นมานะฮะสีเคยทำมานะครับก็ให้ดูก่อนแล้วกันนะฮะยังไม่เพิ่งล้างนะครับไม่ได้เช็ดสภาพไม่มีดุ้งไม่มีไม่มีซ่อมนะฮะเช็คหมดแล้วสีไม่น่าเกลียดนะครับ <coughs> เป็นล้อขอบ สิบหก นะฮะกว้าง เจ็ด ออฟ สาม เอ้ย ออฟ สี่สิบสาม นะฮะเห็นหรือเปล่า Made in Japan นะครับ บริษัทผลิตนี่นะฮะออฟ สี่สิบสาม นะครับขอบ สิบหก กว้าง เจ็ด ออฟ สี่สิบสาม นะฮะล้อเคยทำสีมาแล้วนะฮะก็ให้ดูนะครับเผื่อสนใจนะครับล้อชุดนี้ไม่แพงนะฮะ
มาแล้วจ้า ลูกชิ้นย่างปลาหมึกย่างมาแล้วจ้า
นะครับถ้าสนใจก็ติดต่อสอบถามได้ครับเบอร์โทรนะครับศูนย์ แปด สองอ่าไม่โฟกัสแป๊บนึงนะครับศูนย์ แปด สองนะครับ ศูนย์ เจ็ด หก สาม สอง สาม สองนะครับเบอร์นี้นะฮะดูของได้ที่ซอยรามคำแหงหนึ่งเจ็ดสี่นะครับผมนะครับยังไงฝากไปด้วยนะฮะก็สนใจติดต่อสอบถามได้ล้อชุดนี้นะครับย้ำนะครับเป็นล้อเทิร์นเข้ามานะฮะไม่ใช่ล้อจากญี่ปุ่นนะครับสภาพโดยรวมถ้าไม่ทำสีใช้ได้ไหมผมมองมันก็ใช้ได้นะครับเพราะว่าสีก้านอะไรเนี่ยพวกนี้ยังสวยอยู่เนี่ยอันนี้มันก็นิดๆหน่อยๆลบออกนะฮะมันก็เนี่ยตำหนิต้องมีบ้างนะฮะประมาณนี้นะฮะจะมองอย่างนี้อ่ะนี่ดูเลยนะครับถ้าสนใจก็อย่าลืมนะครับติดต่อสอบถามมาได้นะครับเบอร์โทร ศูนย์ แปด สอง ศูนย์ เจ็ด หก สาม สอง สาม สอง ย้ำนะครับล้อชุดนี้ล้อเทิร์นเข้ามานะฮะก็ฝากไว้ด้วยนะครับร้าน Purim Pro Shop นะครับล้อแท้เช่นเคยนะครับขอบคุณครับ